เขา เขา
ขุนนะ
คุณ เดี๋ยวถ้าหนังแป้งได้ เขา
ขาว กระรอกนะครับ กระรอกเผือก หลอเผือกไหม
เออ
อืม มันมีรังไหมพวกนี้
มีหมด
บนนะ
เออ ก็ดังมาโดนนะโรอะไรนะห้าสิบบาท
มันมาจากนี่ครับข้างบนนี่ครับ
อะไรนะพวก ดูมาแล้วฉันได้เลยเลย
อ่า
อย่าไปดับเรื่อง
มันกินข้าวนะครับกินข้าวกระรอกเผือก
กินเลยลูกกินเลย
คุ้นมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากินกิน
เดี๋ยวกินเลยดิ
กินให้อิ่มนะกินให้อิ่มนะ
รับเลยรับกินเลยนะ ดูมันกินด้วยนะเดี๋ยวข้าว
เออมันดูดูมันหยกข้าวมือ
เดี๋ยวก็พอไปอีกเลยเหรอ
มันมันมันเห็นแล้วนะ
เอ้ย
มันเห็นแล้วมันลงมากิน
เราไปอีกที ตัวก่อนนี่ยังอยู่เลย แต่เนี้ย
มาดูมันกินครับอ๋อขึ้นแล้ว
เออไปลงกินข้าวดิ
อ่านี่ครับกระรอกกระรอกเผือกนะครับ ลงมาแล้ว
ลงลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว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 
เชือกขาวๆนี่เออใช่
ลงมาแล้วครับ
ยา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 เขาพูดถึงเมื่อกี้
นี่ กินกินกินข้าว เป็นข้าวที่ ที่กินเหลือนะก็เลย เอาไว้ให้
สวยมาก
สวยงามครับ กระรอกเผือก ซูมไปใกล้ๆ โอ้ ดูครับดู กินอย่างอร่อยเลยครับ
กินน่ารักมากเลยครับ ตัวนี้แปดแสนก็มาซื้อยังไม่ขายครับผม
อืม
ไว้ราคาขึ้นอีกนิด
ตัวละเป็นล้านก็ยังไม่ซื้อครับตัวนี้
เลยก็สงสารมันมากครับ
อ่า
อ๋อแล้วต่ออีกผมไม่ค่อยขายผมโอ้สงสาร
เอาไว้
กลัวเขาพาไปปัดเพชรอ่ะ
เป็นล้านเอาไปผัดแผ่นไม่เอานะครับไม่เอา
ดูดิเก่งไม่เก่งดูการกินข้าวดูเท่ไหมดูดิ
โอ้
แปดแสนเรื่องจริงนะครับดูเนี่ย ไม่โกหกนิดเดียว ผมยอมขาดทุนขายแค่ห้าพันพอ ยอมขาดทุนแล้ว
<laughs> ยอมขาดทุนครับยอมขาดทุนเอาห้าพันพอแล้วเป็น
ยอมขาดทุน สงสาร ขอบคุณคนที่รักรักสัตว์นะครับ
เป็น
ขอบคุณที่ใจรักเออ อ้างมาดองไป
โอ้ดูมันกินครับดูมันกิน
ผมนับถึงถึงถึงสิบนะครับ ห้าพันนะครับหนึ่ง
<laughs> ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
สองได้เลยครับผมเอาไปเอาครับห้าพันครับ
ขึ้นไปแล้ว มันจะอิ่มหรือยัง
สาม สี่ อ๋อไม่เป็นไรครับสี่พันห้าพอครับใกล้จะหมดเวลาแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้ขึ้นไปแล้วครับไปนู่นแล้ว
เรามาถือเอามาแล้วมาเรามาจับเอง
โอ้โห ก็ ยิงมาลงมาอีกลงมาอีกแล้วครับลงมาอีกแล้ว
ทำไมรับกูจะทำไมเรา ได้ดูกัน
ลงมาอีกแล้ว ลงมาอีกแล้ว
มีกันนะแต่ก้อนลุกก้อนลุกก้อนนะ
เชื่องมากครับ มันมันมันเอาขาขึ้นไปเก็บใช่ไหม
เออ
อ๋อ
เห็นวิ่งรถรอบคอก็บายได้เยอะยังเหรอ
ไปไปไปขึ้นไป
ขึ้นรถมึงมึงเหรอ
มีตัวเดียวอะ มันต้องมีคูเลย
นี่ว่าที่เดิมนี่ดูนี่
มันต้องมีคู มันต้องแอบถ่ายนะครับ ลงมาอีกแล้ว ลงมา อืม โอ้ขึ้นไปแล้ว หายไปเลย